ฮอดเดือนหก จุดบังไฟขึ้นไปให้ในสัญญาฝนตองโอ้ ปออ่อยคอยฟังกบเขียดห้องฉลองตอนแม่นลาฝน นี่ล่ะคือเบื้องต้นผลกำเนิดของบังไฟ มีที่ไปที่มาครบสรุปจบไว้เพียงนี้ ประเพณีชาวบ้านเมืองอีสานนั้นยิ่งใหญ่ ประเพณีบุญบังไฟเข้าใจดีเด้อพี่น้อง สินชัย ลองโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โอ้ย แม่นว่าสู่ฟังสินชัยร้องโอ้ย แม่น สู่ฟัง ดอกเด้อแฟนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยนา บ้า นิ่มนวล เดี๋ยวนี้นะพี่นะคิดว่า นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป พี่ตั้งใจไว้ว่าพี่สิตั้งหลักปักฐาน อยู่ที่กรุงเทพ และก็อาศัยอยู่คอนโดที่เฮาซื้อไว้นี่นะ พี่ว่าสิบ่กลับไปอีสานอีกละเด้
แม่นอยู่บ่สิลืมเขาได้อยู่บ่ สิลืมน้ำพริกถ้วยเก่าๆเน่าๆนั่นได้อยู่ติ
นี่ละนี่ละฮอดแล้วฮอดแล้ว
โถโถนิ่มนวล
นี่ละคอนโดโกโดอลูมิเนียม
นับภาษาอีหยัง
ไป แม่ป้าสิพาไป
อีนวลปางอีเถ่าอีแกนั่นน่ะ
เออกูมันอีเท่า ปัด
โอ้อยู่พอดี
มาเห็นคักเห็นแน่ระบาดนี่ เห็นแต่คนบอกมันเป็นความจริงอีหลีตัวนี้
ว่าแล้ว
มีเมียน้อย ว่าอยากอายบ่มีความสุขซื้อคอนโดอยู่มึงว่าเงินไผว่าเป็นเงินกูติ
แมน
แม่น
ปาดคิดโต
แมน ถูกต้อง ที่มึงเข้าใจนะถูกต้องแล้ว เงินมึง ใบให้ใบหน้าพ่อแม่มึง เอาไปจำนองจำนำมาให้กู เพราะหยัง เพราะความงอ ความชั่ว
มึงเคยเห็นจังซี่
ของพ่อของแม่มึง
มึงบอกมาได้จังไหนก่ำชัย อีหนึ่งนวลก็คือกัน มึงไม่อยากอายติ มึงคือหน้าด้านคักแท้ ผัวเขาได้นี่ มึงเห็นได้จังไหน
เออคนบ้านเดียวกันแท้
อ๋อ <laughs> คนอย่างนิ่มนวลนี่บ่สิอยากอาย ผู้ใดที่สามารถเฮ็ดให้นิ่มนวลสบายได้ ลูกไผผัวไผบ่เกี่ยวเว้ยนิ่มนวลเอาบัด
หยุด
พี่กำชั
หยุดนะ
ย แม่
มึงหยุดนะมากัดใช่ มึงเป็นอย่างมึงเครียดกับแม่กูจังซี่มึงอยานะตีนกูไม่ได้ขันน็อตไว้นะ
มึงอย่ามาขึ้นเสียงอยู่คอนโดของกู
แม่
นี่มันบ่เป็นอีสานบ้านป่าของมึง มึงบ่เป็นลูกกู มึงลูกติดแม่ซัวๆนี่มาเว้ย นี่
แม่
อีนวลปัง ให้มึงจำไว้นะ สำหรับใบให้ใบหน้าของพ่อของแม่มึงน่ะ ใช่ มันเป็นของพ่อของแม่มึง แต่ไม่ใช่ของพ่อแม่กูเรื่องอะไรกูจะไปสนใจ
ไปให้ใบหน้าพ่อกูแม่กูไผที่ได้ขึ้นมามึงไปเอาขึ้นมาให้กูเลย
เฮ้อ
เสียใจ
เสียใจ ไป
เห็น
แม่ป้า
หนีจากคอนโดกูไป สูอย่ามาเหยียบให้มันเปื้อน
เอาความมันนอกออกไปเดี๋ยวนี้
บักกันชัย ดังเปเปมึงพูดไทยเงาเงานะ เนี่ยกูศูนย์นะ
แล้วมึงศูนย์จะมีอะไรไหม
มึงต้องหาเงินมาขึ้นพ่อแม่กูเรื่องนี้จังสิแล้ว
กูว่าหา มันบ่แม่นใบให้ใบหน้าของพ่อแม่กู
โอ้
มันเป็นของพ่อแม่สู
ใช่
สูน่ะมันพากันปึกเหมือนครอบครัว
งอ
คือเอาหมาหมาค่ะแกคันว่าเป็นมันเป็นย้อนอีฮาเนี่ยแหละอีนิ่มนวลนี่แหละ
ไป กูให้เวลา10 นาทีอย่ามาขึ้นเสียงอยู่นี่ อยู่นี่มันกรุงเทพคอนโดของกูไม่ใช่อีสาน ถ้าขืนอยู่นี่นะ อีก10 นาทีกูกลับมากูยังเห็นสูอยู่นะเบอร์40
แอร์น่ะภาษาเบอร์ 40กูย่าน
จะแดกข้อมึงเลย
มึงจำไว้เด้อ
ตั้งเบอร์ 56
จำไว้ไป
บักกำชัยมึงจำไว้เด้อมึงเฮ็ดกับกู มือใดมึงกลับขึ้นไปหากูมือใดกูจะเหยียบคอมึงตายเลย
เชอะ บ่มีวันดอกเว้ย
มันศูนย์กักแท้
บ่เอ็นบ่ต้องศูนย์ดอก
เอาสิเขายังมาเสียงดังอยู่คอนโดเขาเขาสิเอิ้นรปภมาจับเฮา
แมน แมนเฮามากลับเมื่อ
ไปโซกันในแท็กซี่
แมนกลับเมื่อหาพ่อกับแม่เฮาอยู่เฮือนเนาะเอ็นเนาะ
เอาความจริงไปซอยพ่ออีแม่
แมน
พูดจักละละมามันเป็นจังได
ปะ
ไป
ละแม่เอ๋ยแม่พ่ออยากห้องอยากให้ในความงัวห่วมเขา หลงมัวเมาข้าลมที่ทับถม มานาน เจ็บเหลือเกินแต่บ่ยอมเสียท่าเสียน้ำตาให้คนสัวสิ้นสุดคำว่าผัว นับตั้งแต่มือนี้ บ่มีแล้วมันอยู่ใจ เสียดายเด้ เพื่อนจำน้ำเพิ่นไว้หัวให้หน้าสวน คงบ่มีปัญญา ไทยทนเอามา ได้ แต่ผู้ที่เสียใจล้นคือสองคนพ่อกับเมีย คือเป็นกรรมคักแท้ หาทางเจ แม่เราบ่มีโอ้ยเด้หนู โอ้ย โอ้ยน้อง
แม่
ปาลูกหลา เมื่อหาพ่อใหญ่ไม่ให้เฮาลูกหลาเนาะ
ครับ
ปาลูกปา
เมื่ออยู่บ้านเฮาพุ่นล่ะแม่
เสียงนี้ดังมาจากไกลจากหนุ่มไม้ทองคำไม่ได้มาเสียแสง ฝากถึงสาวชมรมแก้มแดง ฝากถึงสาวชมรมแก้มแดงน้องจ๋าอยากแกล้งโกรธแรงใจช่วยที โปรดช่วยเป็นแรงใจช่วยร้อยมาไหลของก็ให้พี่ ทุกชมรมล้วนแต่น้ำใจดี ทุกชมรมล้วนแต่น้ำใจดีช่วยฟังลำพี่อย่าให้พี่พิการ หากนางน้องเศร้ายามใดผมกีตาร์นี่ไงจะคอยปลอบขวัญ ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันผมนี้จะกล่อมให้หายบรรเทา อักษรรักจากใจนงเยาผมกีตาร์ไงเราเป็นสื่อสายสัมพันธ์ขั้นแฟนใด แฟนใดหัวใจยังอยู่ผมกีตาร์ ลำลองกล่อมใจ หากซอยใดเจ้าส่งสัญญาณมากีตาร์ขอวอนแฟนส่งใจ เนาะไปช่วย
ผู้ฟังเอ๋ย นวลปรางขึ้นเมื่อบานเสียผัวเพิ่งเสียโง่ย้อนว่าตู้นั่นเซอร์บ่ย่อมให้กองน้ำตา บัดนี้หลายเดือนมานานาเวลาเปลี่ยนแปรผันคือจังเว้นน้ำท่านไต่กระบองน้ำกล หมอกำใจกระหลงสนขายรถล่าซื้อบ้านอยู่สาวนิ่มนวลเริ่มคบสู่สวมเขาให้ดังกันซะแล้วฉากนี้นำภาพพี่น้องไปพ้อกับแจ็คกี้ ที่กรุงเทพกรุงไทยซึ่งคบสู้กับนิ่มนวลมวลม้วนผู้ขา
เดึกมาพอปานนี่น้ำหมอกล้นละปนหนาว มาถึงข่าวของผมออกว่าก่อนดอกซ่อนเหลือง แจ็คกี้มาเดินเครื่องเป็นคนเมืองสมัยใหม่ เล่นเมียหมอกำชัยบักควยเท่าเจ้าเล่มันเบิดแล้วดอกพิษทรง นิ่มนวลพาเที่ยวกงเหล่าลังเทิงเบีย เขาพับบาคอเขียบ่มีส่วนเว้น ไปหากินหาเหรียญยามกำใช้นั่นบ่อยู่ โรงแรมหรู เศร้าไว้ไปนอนข้างอย่างสบาย เออ เออ เราแฟนเลยแฟน คนเลวพ่อผู้ไล่ไผสิเก่งนอกเกินกัน ใจของเธอของฉันสิแข่งกัน ให้มันหู มวยบุญเจอมวยบูมาลองดูไผสิเก่ง นักเลงเจอนักกาลอง หันหน้า เข้าใส่กันโอ้ยเด็ดนอโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย เออ แฟนผู้ฟัง เอ่ย สาวนิ่มนวลมาเล่นเป็นบ้าให้ขึ้นยอง มีเงินทองให้ใส่ถือใจแท้คู่สุแนว ผมนี่คิดเบิ่งแล้วต้องหาทางเผาผลาญดีกว่าหาทำงานให้เมื่อยกายแห้งล้า แม่นบ่เฮ้ย มีเงินทองให้ใส่ ก็สบายบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
แม่น อยากไปเที่ยวไสกะเที่ยวแม่นบ่
แต่ว่ามันยังมีมันขวางใจอยู่อีกอย่างหนึ่ง
อันใดล่ะอันใดล่ะ
บักกำชัยนั่นเด้เฮาสิเฮ็ดจังใด
โอ้ยพอทุนหัวของเจ
แม่นหยังครับเจ
จะไปซีเรียสหยังเรื่องบักกำชัย ต่อจากนี้ไปมันสิบ่เป็นน้ำยอกอกของที่รักอีกแล้วค่ะ เสียเจโลดขันมันมานี่เจสิไล่มันหนีเลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเจทั้งหมดแล้ว
มันมานี่ คุณนายสิไล่มันหนีเลยแม่นบ่
แม่นล่ะค่ะ
อุ้ยไป
แต่ว่ามือนี่บรรยากาศดีๆสิเฮามาจูจีกันอยู่นี่ล่ะเฮาบ่ต้องไปใส่ดอกเนาะ
คุณนาย
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
โอ้ยชื่นใจจังเลย
คิดทอดเจ้าหลายอายจังกลับ
อ้าว โอ้ ย
มาหาโอ้นิ่มนวลน้อง เยี่ยม เยี่ยมเธอจังสี่หรือจังไหนนี่
ปล่อยนิ่มนะ โอ๊ยปล่อยกู อีหยังเดี๋ยวนี้
จัดการเลยคุณนาย
นิ่ม
มันหยังมากำชัย
ชายคนนั้นเป็นไผ
บักกำชัยกูสิบอกมึงให้นะ นี่ก็คือผัวใหม่ของกูไงล่ะ
เฮ้ย บ่จริง บ่จริงแม่นบ่
บ่จริงอย่างมึงได้ยินเต็มสองหูมึงแล้ว มึงสิมาบ่จริงบ่จริงหยังอยู่นี่ ผัวกูยังว่าผัวกู
บ่จริง
ว่าบักเถ่า
ผัวของเธอ มีกำชัยคนเดียวเท่านั้น
สิมีกับใช่คนเดียวอย่างมึงเศร้าได้เป็นผัวกูแล้วกูเอาผัวใหม่แล้วกูบ่เอามึงอีกแล้วบักเถ่าบักงานบักเหี่ยว
หยุดเลย
เนี่ย
มึงนั่นมันซัวบักกำชัย พอไงหัดไม่ไงอ อีนวลปางมันดีกับมึงซ้ำไหน มึงยังเห็ดกับเพิ่นได้ บักซัว
มึงอย่ามาไห้อยู่นี่เด้ หนีมึงหนีจากพระโดดไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ลานางเอ้ย
อย่ามาลาลาอยู่นี่เด้อ
พี่ นี่ป่าเมียเขา
มึงซัวเอง
ลอยมาเอา เจ้าผู้ไม่
สัวสัวลืนมึงไปแล้วว่ามีบักเทา
นางเอ๋ย มอบชีวิตจิตใจ ของชายให้แก่เจ้า คือมาเว้า
อย่ามาแตะเด้
บ่แม่นนี้
มึงมอบให้กูแต่กูไม่เคยมอบให้มึง สัวลืนมึงไปแล้วว่ามีบักกำชัย เมียมึงดีซ้ำใดแล้ว
นิ่มนวลเอ้ย ย้ำได้สุขอย่างเหลือ
กูล้อมาโดนเลยเว้ย
สมดังมโนมา
อย่ามาบ่ายดิ เสนียดจันไล
บักตายเว้นตายไป น้องสร้างหาดอกมาเบา
ไล่มันหนีเลยคุณนายเสียเวลาจูจีกันเบิดเลย
ทนมาโดนแล้วกูทนมาโดนแล้วกูอยากเบ้าแต่โดนแล้ว
บักอับปี บักผีเท่า เอามาจากนวดต่อพี่
แต่แค่เท่ากับพ่อแห้งยังมาเบะให้กูเบิ่งอีกนะมึงน่ะ มึงสิหนีจากคอนโดกูบ่ฮะ
นิ่มนวลเอ้ยมีกิ๊กสุขซ่อนไว้
มึงเอิญคักเอิญแน่แต่บ่เคยมีแม่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยใจน้องสร้างบ่โอ้
กูมีแตะโดดแล้วกูบ่บอกมึง บักซัวไง
ลานางเอ้ย
แม่นหยัง
พี่ฮักเจ้ากะดอง
ยาซูน มึงหักกูแต่กูบ่เคยหักมึงเลยบักกำไส้ หนีจากเงินกูไปเลย
พี่ฮักเจ้ากะดอง จนทิ่มปล่อยผู้นวลปางนาง
มึงเนี่ยมันโง่มันซัว ซื่อเบ้อ อีนวลปางมันดีซ้ำใดแล้วไม่ใช่ออกเพราะยังหัดดีซ้ำใดแล้ว ขายให้ขายหน้าไม่ให้มึงมาบำเลิกกู โง่สุดๆเลยมึงน่ะบักกำชัย หากินมึง มึงตัวเพิ่นได้ไปยังกูสิตัวมึงบ่ได้ หื
ลานางเอ้ย มาเอานางเป็นเมีย บาปกรรมบ่สนจอย
ไล่มันหนีเลยคุณนายไล่มันหนีน้ำตามันสิมาหยดใส่คอนโดของเฮา
ตายได้ไหม
เธอมาเอาผัวนอน นอนเต็งโอยบางผัวใหญ่
โอ้ยมันกับคนละรุ่นเว้ยเขาออกจะรอออกจะเท่ บ่ได้เหี่ยวคือมึง
โอ้ยเด้น้อง มีกิ๊กสุขซ่อนไว้
สิหนีได้บ่เนี่ยกูสูน
ไว้ใจ น้องต่างบ่พอ น
ตายแม่ตายแม่มึงสิหนีหรือบ่มึงสิหนีหรือบ่หนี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 จากเฮียนกูนี่ ฮะมึงมาโศกสันโอ้อ้าวอย่างอยู่นี่ เสียเวลาลักกันเบิดเลย
นิ่มนวล
แม่นหยัง มึงเสียกูว่าอีกจักเตียมึงสิหนีบ่
ในเมื่อเป็นความประสงค์ ความต้องการของนิ่มนวล ในเมื่อเธอหักชายคนนั้นหลาย
แน่นอนอยู่แล้วเว้ย
อายกสิบ่ว่าหยัง อายสิตัดใจ อายสิกลับไปบ้าน กลับไปหานวลปาง
เชิญมึงกลับไปเลย
ไปหาพ่อเฒ่า
เขาสิเอามึง
พ่อใหญ่หัดแม่ออก
มึงกลับไปเลยมึงหนีออกจากคอนโดกูไปเลยนะ
ขอให้นิ่มนวล กับชายคนใหม่ จงมีความสุขความเจริญ
มันแน่นอนอยู่แล้ว หนีไปเดี๋ยวนี้ ไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย ปะท้อกูกำลังมีความสุขอยู่เลย ย้อนมึงนี่ล่ะมึงสิไปหรือว่าไปมึงไปนั่งเบะอย่างอยู่หันฮะฮะมึงสิหนีบ่ โอ้ยบักขี้ไล่ใหญ่เอ้ยแต่เฒ่าแล้วก็บ่ทันได้แล้วยังมาเบะอีกอยู่ กินเขาบ่แซ่บ
เสียเวลาจูจีกันเบิดเลยเนาะคุณนายเนาะ
บ่เล่าใจ สูตรแจ็คกี้กับบ่ได้เนาะเอา เบิดเวลาจูจีแล้วตอนนี้เฮาไปเข้าบอลกันเถอะ
เวลานี้ตั้งแต่ปี3หายาวันทาเป็นคน ตั้งฝากเสียงมาได้ยินบ่ คุณแม่เอ๋ยคือพระเอกรูปหล่อบ่ทันได้ด่างพ้อยทวีอายอากเสียงดวง ผมคิดว่าคงบ่มีเด้อขอนขวางมาขวางทางพ่อกันทา นามสกุลชายาเลิศสงคำเพิ่นเว้าพวกคนเฒ่าจมหา เอ้ย ปีนี้มาอยู่ยังขวัญใจเพชรโพนทอง นางเอกสาวของสามอยู่ประจำโอ้ยคันลำลอง สาวหมอลำนำกองอยากลองเสียงอัดแผ่นขาดเงินแสนสีทรงอยู่หันมาสู่ไฟแสดง เออ เออ อีกอันหนึ่งหวังสีแสงดอกทางคงตกลงใจมาสู่ต่อ เป็นหมอลำเด้อต่อเรื่องโอ้ยลำเรื่องต่อก่อนเดินนาง บางที่หาเถือบุญโฮม ทอนพรสวรรค์ได้ปั่นแต่งออกพรรษาหน้าแรงสิมาเล่นคันซอยงาน สำหรับในมือนี้ผมสิขอบอกข่าว พวกผู้สาวเด้อเลาะหันต้องการซอยเป็นแรงใจ สงสารหม้อทวีพรพระเอกดังโอ้ยคันไว้ลุน ขอบพระคุณเด้อป้าขวัญใจเพชรโพนทอง โอ้ยคือน้ำป้ายของผมอยู่ ฝากแน่เด้อตุลู ทวีพรยัง โสดยิง โอ้ย ยังนอน กิ่ง กอดแต่มอนอ่อนซ้อนเดโอ้ โอ้โอ้ย โอ้ย เอ ยละนาง ปะเฮาปะ ขอฝากเสียงสำเนียงร้อง เป็นจังหวะทำนองลำเรื่องแบบขอนแก่น ฝากแฟนแฟน ซอยยองบัดยามลองว่าโอลำ อดสะจำชื่อไว้ ให้ได้อยู่ในวงการ อยู่นำกันนานๆอย่าสิลำคาญ เด้อ ขอเสนอคำร้องทำนองของน้องใหม่ อดสนอมรับไว้พอได้ แม่ลาซอยเชียร์โอ้ โอ้ โอ้ยนี่นอ
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ